สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เจ็ดสถิติมหัศจรรย์ลิซ่า BLACKPINK คว้าฉ่ำอันดับหนึ่งแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ฉลองปี สองพันยี่สิบสี่ เตรียมรับศักราชใหม่ ลิซ่า และลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK คว้าสถิติมานับไม่ถ้วน ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งรันทุกวงการ ตอกย้ำความทรงอิทธิพล มูลค่าสูงเฉียดโลก กับเจ็ดสถิติมหัศจรรย์ของสาวไทยคนนี้ กวาดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นทุกปีสำหรับลิซ่า และลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ศิลปิน Kpop ชาวไทย ที่ล่าสุดลิซ่ารวมถึงสมาชิก ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในนามวง BLACKPINK แล้ว แต่สัญญารายบุคคลไม่มีใครเซ็นสัญญา และเชื่อว่าทั่วโลกต่างรอคอยการฉายเดี่ยวของทั้งสี่สาว รวมถึงลิซ่า เพราะเมื่อยิ่งเป็นอิสระนั่นแปลว่าลิซ่าจะสามารถแสดงทุกศักยภาพที่เธอต้องการ เพราะแค่เฉพาะในปีนี้ลิซ่าก็ได้แสดงความโดดเด่นอย่างนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็น Born Pink World Tour ที่สร้างมูลค่ามหาศาล ศิลปิน Kpop วงแรกที่ขึ้น headline บนเวทีโคเชล่า สองพันยี่สิบสาม และปรากฏการแสดงร่วมกับคาบาเร่ชื่อดัง Crazy Horse Paris ยังไม่นับรวมการสร้างมูลค่านับพันล้าน ในฐานะ Global Brand Ambassador อาทิ Bvlgari และ celine เปิดสถิติความเป็นเบอร์หนึ่งของลิซ่าแห่งปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง นิตยสารสัญชาติอังกฤษ Influencer Magazine ยู เค ประกาศรายชื่อที่ครอบครองตำแหน่ง Beauty Mogul of the Year หรือผู้ที่งดงามทรงอิทธิพลที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม จาก Wins ไอ เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสาม ประจำปีนี้คือลิซ่า สอง ลิซ่าและลิสา คือหนึ่งในรายชื่อ ห้าร้อย บุคคลจากทั่วโลกที่ทรงอิทธิพลที่นิยามและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นในปัจจุบัน ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หรือ บี โอ เอฟ ห้าร้อย ย่อมาจาก Business of Fashion สาม Guinness World Record บันทึก เก้า สถิติโลก จากเดิมกว่า สี่ สถิติ ปีนี้คว้าอีก ห้า สถิติได้แก่ lalisa โซโล่เดี่ยวเพลงแรกขึ้นแท่น มิวสิกวิดีโอเพลงศิลปินเดี่ยว Kpop ที่มียอดวิวสูงที่สุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองพันยี่สิบเอ็ด MONEY กลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกด้วย เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิว ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ลิซ่าคือศิลปิน K-pop คนแรกที่ชนะรางวัล Best K-pop Video ในงาน เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันยี่สิบสอง ลิซ่าศิลปิน K-pop เดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัล Best Kpop Video ในงาน เอ็ม ที วี Video Music Award ลิซ่า BLACKPINK ศิลปิน K-pop เดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัล Best Kpop จาก เอ็ม ที วี Europe Music Award สองพันยี่สิบสอง ลิซ่าขึ้นแท่นศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram สองพันยี่สิบสาม lalisa อัลบั้มเดี่ยวเปิดตัวกลายเป็นอัลบั้มแรกของศิลปิน K-pop เดี่ยวที่มียอดสตรีมสูงสุดถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify โดยใช้เวลา ห้าร้อยเก้าสิบห้า วันในปี สองพันยี่สิบสาม ลิซ่าศิลปิน K-pop เดี่ยวที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify ได้เร็วที่สุด ใช้เวลาเพียง สี่ร้อยสิบเอ็ด วันในปี สองพันยี่สิบสาม ลิซ่า BLACKPINK ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยวจากอุตสาหกรรม K-pop คนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีผลงานเพลงอย่าง Money ที่มียอดสตรีมมิ่งถึง หนึ่งพัน ล้านสตรีมบน Spotify อย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสาม สถิติล่าสุดยกย่องเป็นศิลปิน K-pop ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม สี่ นอกจากจะกวาดสถิติบน Guinness Book ได้แล้ว ลิซ่ายังได้รับรางวัลโล่จานเงิน และได้รับเชิญเข้าร่วม Spotify Billion Club The Series หนึ่งในสี่ศิลปินของโลกที่ได้รับเกียรติ จากการเป็นศิลปินเดี่ยวจากอุตสาหกรรม K-pop คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีผลงานเพลงอย่าง Money ที่มียอดสตรีมมิ่งถึง หนึ่งพัน ล้านสตรีมบน Spotify ห้า จารึกลงตลอดกาล ลิซ่ากลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกที่ถูกจารึกลง หอเกียรติยศของบุคคลสายเลือดเอเชียหรือ Asian Hall of Fame หก นอกจากนี้แล้ว ลิซ่าศิลปิน K-pop กลุ่มแรกของชาวไทยคนแรก ที่ได้รับเชิญร่วมงานเลี้ยง ณ พระราชวังบักกิงแฮมกรุงลอนดอน และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งจักรวรรดิอังกฤษหรือ Most Excellent Order of the British Empire เอ็ม บี เอ จากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าชาที่สาม เจ็ด มียอดผู้ติดตามใน Instagram สูงถึง หนึ่งร้อย ล้าน สร้างมูลค่าสูงกว่าพันล้าน ทุกย่างก้าวที่ขยับ โดยยอดผู้ติดตามใน Instagram สูงเป็นอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลก และขึ้นแท่นศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นศิลปิน K-pop คนแรก และชาวไทยคนแรกที่สามารถคว้าสถิตินี้ได้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ